ตอนนี้แม่น้องดาก็มาตามหาน้องกากับน้องเก่งฮอดบ้านพี่น้องนี่เด้อบ้านเพิ่น บ้านน้องกากับน้องเก่งน่ะผู้ติดตามศาสตร์นางอยู่เป็นแม่เพิ่นเด้อพี่น้องใส่หมวกอะ เป็นแม่น้องกากับน้องเก่ง พี่น้องลมแห้งแห้งตอนนี้บ้านแม่น้องดาหนาวพี่น้อง หนาวคักนี่พี่น้องได้แม่น้องดาสิพาไปเบิ่งน้องเก่งน้องกาเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พุ่นน่ะพี่น้อง เด้อนี่ การเป็นอยู่เพิ่นก็อยู่สิล่ะพี่น้องนี่ อันนี้คือเฮือนเพิ่นอยู่เด้อพี่น้อง เด้อพี่น้องน้องกาพุ่นน่ะพุ่นน่ะ น้องกาเพิ่นก็นั่งจักเพิ่นกินหยังกินหยังในหม้อน่ะลูก กินหอยติพุ่นน่ะในขาเพิ่นน่ะพี่น้องขาเพิ่นก็สิต่ำสูงคือแม่น้องอดาเลยพี่น้องขา นี่พี่น้องการเป็นอยู่เพิ่นสิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องนี่ พุ่นน่ะกะจีข้าวจีพี่น้องพุ่นน่ะ <laughs> จีกะจี
จีข้าวจี การกินอยู่ธรรมชาติ
นี่พี่น้อง นี่ มันอยู่สิเด้อพี่น้องนี่ ใส่เพิ่นผู้หนึ่งไปใส่อะไร นี่เด้อพี่น้องนี่ นี่พี่น้องนี่ นี่ ห้องน้ำก็บ่มีได้อพี่น้องบ้านเพิ่นห้องน้ำก็บ่มีพากันนี่ เวลาไปเข้าห้องน้ำน้องเก่งน้องกาไปเข้าห้องน้ำพี่น้องนี่เข้าตามทุ่งนาเลยพี่น้องนี่ ไปขุดเวลาสิถ่ายนักกะขุดเอาพี่น้องว่าไงซะนะเพิ่นก็ไปขุดเหี่ยวเพิ่นก็เหี่ยวตามนี้เลยพี่น้องนี่ บ่มีห้องน้ำเด้อพี่น้องบ้านน้องเก่งน้องกานี่นี่ นี่อันนี้คือนี่เด้อพี่น้องเฮือนเพิ่นอยู่เด้อนี่ นี่คือการเป็นอยู่ของเพิ่นพี่น้องนี่ นี่แม่ของได้สิถ่ายให้เบิ่งไปสัมภาษณ์ยายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ใช่กล้า กล้าครับพุ่นน่ะป้าให้ FC เบิ่งหน้าดูบักลูก บักลา ใช่ให้ FC เบิ่งหน้าดูหาหน้ามาหาแม่ดูลูก ใช่เบิ่งดูลูกป้าบักลารอสันได้เบิ่งได้ดูเบิ่งหน้าตาคนรอได้ดู
หันให้ไปงอดเบิ่งดู
ใช่เบิ่งดูลูก ไอ้น้อหน้าตาคนหล่อเป็นจังไดน้อนี่พี่น้องนี่หน้าตาคนหล่อใช่หันเงยขึ้นหน้าลูกเงยขึ้นมาหาแม่ดู เงยขึ้นมาอีก
เงยขึ้นเงยขึ้นเงยขึ้นให้เบิ่งกลางดู
ใช่ยิ้มดูยิ้มหวานๆดู ใช่บักลาเบิ่งดูใช่เบิ่ง ใช่นี่เด้อพี่น้องหน้าตาเพิ่นสิเป็นจังซี่แหละ
แนมเบิ่งกล้องแนมเบิ่งกล้อง
คนหล่อตัวพี่น้องนี่คนหล่อได้นี่ได้ เห็นนะ เพิ่นกินหอยในหม้อพี่น้องจกกินแบบบ้านๆเลยพี่น้อง บ่ต้องอีหยังไปรีพี่ต้องหยังมากมายพี่น้องกินแบบบ้านๆเลยพี่น้องนี่ แต่แม่ของได้เด้อพี่น้องเฮือนการเป็นอยู่เพิ่นก็อยู่แบบนี้ ห้องน้ำเพิ่นก็บ่มีเด้อพี่น้อง นี่ว่าบ่สัมภาษณ์ยายเพิ่นนี่
มีแล้วทุกข์ยาก
นี่
ทุกข์ยากปากมองเฮือนกำลังน้อยๆเออเฮือนกำลังน้อยๆเฮือนเท่าต้นกล้า
เบิ่ง กำลังหน่อยๆ ป้าโต
แม่ตู้ก็ทุกข์ยาก
เอื้อนกำลังหน่อยๆลูกหลานคือหลายแท้น้อนี่พี่น้อง
ลูกหลานก็หลาย
พี่น่ะ พุ่นน่ะอันนี้ก็ผู้นะผู้
ลูกหลานก็หลาย
อันนี้ก็ผู้นึงพี่น้องนี่ อันนี้ก็ผู้นึงป้ามีแต่เขา มีแต่ลูกแต่หลานพุ่นน่ะพี่น้องนี่ผลการเป็นอยู่
แต่ลูกแต่หลานลูกหลานหลาย
เพิ่นก็อยู่จังซี่เด้อพี่น้องนี่
อยู่กระซิ่งกันอยู่ไปนี่แหละ
พากันนอนข้างล่างเนาะ
มันบ่มี
นอนก็นอนข้างล่างได้พี่น้องนี่
เออคนนอนข้างล่างคนนอนข้างบน
ยัง
ตูบน้อยๆ
ตูบน้อยๆ อันผู้หนึงไปใช้ผู้หนึ่งเพิ่นอ้ายเพิ่นน้องเพิ่นนะน้อง
น้องเพิ่น
น้อง
เอาว่าไปน้องไผ่ ไปนะคะบอกกอบ
เออ
ว่าไปงม
โอ้พัก เอาป้าผู้นั้นคนหน่อยป้าพี่น้องคนหน่อย
เออ
ป้ามาหัวจับให้อุ้มเลย <laughs> โอ้ยแม่บ่ได้ยังมาฝากแล้วพุ่นนะ เอ้ยแม่จะเอาเสื้อผ้ามาให้เด้อครับ ป้าผู้นี้ไหมพี่น้อง
อืม
เบิ่งดูผมปุ้ยทางรถไฟผู้นี้ไหม ทางรถไฟ
เป็นพี่น้องก็ดีโปรดโปรดพี่น้องก็ดี
<laughs> ป้าผู้นั้นหยาดโทรศัพท์ได้พี่น้อง
พี่น้องก็ดี
หยาดโทรศัพท์ผู้เอ้ย
พี่น้องก็ดีพี่น้องก็มีแต่ขี้โมกอันนี้ก็ดี
ว่า ผู้นี้ใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะตอนนั้นเฮามายังน้อยๆนึง
เออใหญ่แล้ว
เป็นสาวแล้วผู้นี้
กำพร้า พ่อแม่ยังเบิด
พ่อแม่ยังเบิด
อืม
พ่อแม่เขาไปใส่เบิด
พ่อแม่ก็ไปกรุงเทพกรุงไทย
ส่งแต่ขานมมาให้บ่
เออส่งแต่ขนม
พ่อกับแม่ส่งเงินมาหลายบ่ลูก
พอได้ใช้ได้จ่ายเล็กหน่อย
ฮะ เอ อ
พอได้แต่ขนมเลี้ยงลูก
บ่ให้ป้านกินตำบักหุ่งเด้อมื้อนี้
ผู้นี้เสื้อสีฟ้าๆเขียวๆนี่เป็นอันคำว่าบ้านเฮาบ้านเพิ่นเรียกยายคำเป็นบ้านเพิ่นก็เลย
ตู่
เป็นยายเฒ่าเก่งเฒ่ากาเด้อพี่น้อง
โดยเพียงบ่ได้สัมผัสกูในผู้บ่
ผู้ใดเป็นโรคหัวใจนะบอกเก่งหรือบอกกล้าบ่
ต้นกล้าหั้นแล้ว
บอกกล้าเด้อพี่น้องผู้ที่แม่น้องดาถ่ายให้เบิ่ง
ถ้าต้นกล้าหั้นแล้วเป็นโรคหัวใจ
วางได้นี่ ต้นกล้าเราบ่เป็นแต่โรคหัวใจเนาะเป็นน้ำอันเป็นหยังก็ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นอันแข้งขาแบบว่า
เออแข้งขากะ
บ่มีแห้งนะพี่น้อง
แข้งขากับบ่สมบูรณ์ เป็นพีใส่ขาแล้วก็เป็นขาเป
พูนะ
ได้ก็โฮม
มี แต่แนวเป็นเนาะแห้งทุกข์แห้งยากอยู่
เออมีแต่แนวเป็น ทุกข์ยาก ทุกข์ยากก็ได้ก็โฮมเขา
ไปหาหมอแล้วเขาจะว่าจังได๋ไปหาหมอ
ไปหาหมอกับ ไปหาหมอกับเขาเนี่ยมันบ่ได้อันนั้น อันโตอันโตเป็นทีแหมันก็ มันเศร้ามันน่ะนะ มันบ่ได้เกี่ยวกันมันเจ็บไปว่าหัน เจ็บในท้อง เจ็บในท้องแล้วก็เอาไปกวดผลว่าใช้ติ่ง ก็สิลงไปโรงหมอ ผลส่งลงโรงหมอเก่งกอกไปแล้วผลเอาบ่ได้จง ไปสวรรค์ ไปพุ่นแล้วก็ ว่าสิผ่าตัด
อืม
ผ่าตัดบ่ได้
จ้า
ผ่าตัดบ่ได้แล้วเพิ่นเว้าว่าคันผ่ากะตายบ่ผ่ากะตาย
อืม
แล้วเป็นได้ว่าถามกันทาง
จ้า
พ่อตู้แม่ตู้ ว่าสิผ่าบ่ว่า
อืม
เดี๋ยวบ่ผ่าพะลานบ่เช่า ก็จำเป็นแล้วประธานหมอมาแล้วเพิ่นเว้าว่าผ่าบ่ได้
จ้า
เออคันผ่ากะตาย
บ่พากระต่ายมีค่าสำคัญเนาะ
เออบ่ผ่ากะตาย จะจบเว้า
จ้า
ว่าขะน้อยก็บ่ผ่าเลยว่าเอาหลานมาสิให้คืนผัดสิตาย
อืม พาสิตายอืม
แต่บ่ผ่า แต่มันบ่แม่นใส่ติ่งแบบว่าใส่มันอักเสบทางใน
อ๋อจ้ะ
ก็ใส่ติ่งบ่ตายเลยนะ
อืมเนาะ
ใส่มันอักเสบแล้วบัดนี้แล้วมันเป็นตุ่ม เว้าแบบแล้วมันเป็นตุ่มตามลำไส้
จ้ะ
เออ เพิ่นก็เว้าว่าเป็นได้ขอสิถามว่าขะน้อยหั่น อันผ่าบ่ได้แล้วให้หลานขะน้อยเฮ็ดแนวใดเพิ่นก็บ่จักแนวเฮ็ดเขาก็เว้าว่าท่านหมอเว้าว่า ค่อยปิ่นปัวไปนี่แหละเบิ่ง
อืมจ้ะ
แล้วก็อยู่นำเพิ่น
อืม
อยู่ในหันก็แม่น14 คืน
ปาโต
อยู่ในโรงหมอหั่นได้
อืม
14 คืนแล้วจังได้อันนะ เสร็จแล้วโอ้ยบ่เป็นเท่าต้นกล้า
ก็เลยแบบความเชื่อของอันส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
เพิ่นก็มาเฮ็ดทั้งอัน ทั้งรักษาหมอพื้นบ้านเนาะจ้ะเนาะ
อืม
ทั้งเอาไว้ไงทั้งหวายทั้งคอทั้งบะทั้งบน
เออมาแล้วก็ทางบะทางเพียงก็มาแล้วก็
ทั้งบนทั้งหยังทุกอย่าง
บะนำมันพี่ไม่ซักรักคุณพี่บ้านพี่เมืองเพิ่น
อืม อืม อืมจังดีๆขึ้นมาแหน่เนาะ
ลงไป จะไปสดถวยช่อยกัน
อืม
จะมาแล้วก็แก้กับพวกหมอเล่าวไปนำเพิ่นจอดเพิ่นเพียง
จ้ะ
พ่อใหญ่
อืม ทั้งเป่าเนาะทั้งเป่าทั้งหยังพี่น้องทั้งเป่าทั้งหยัง
ศูนย์เป็นผู้จอดหั่น ทั้งจอดทั้งเพียงชูนเพิ่นเป่าเพิ่น
นี่แหละแม่น้องดาก็มาแบบนี้แหละพี่น้องบ่ได้ประมาทว่า
อืม
เมืองไทยบ่ดีแต่ว่าเงินเฮาบ่ถึง
อืม เออ
คือเขาคีโมหยังมันก็หลายๆเงินเฮาก็บ่มีแม่จ้ะ
เออ
ก็เลยว่าลองมาเป่าบ้านเจ้าของเบิ่งยันว่ามันถูกนี่แม่จ้ะ
อืม
บ่ได้ประมาทบ้านเจ้าของเด้ว่ะ
อืม
มันบ่แน่บ่นอนเนาะอิหยังก็ได้จ้ะ
เออ เฮาก็บ่อยากตัดแล้วว่าพื้นเนาะ
แม่น
คันเฮาตัดผัด
ไผสิบ่อยากตัดแข้งตัดขาก็ย้านแหล้วเนาะจ้ะ
เออ ตัดแข้งตัดขาผัดเฮาว่าพื้นลื่นแต่ว่ามันเจ็บได้อยู่บ่ได้นอน
อืม
เฮาจังตัด
แม่นจ้ะ
เออมัน เบ่งมันเพียงมันเปื่อยมันลามไปนิดนึง
อืม อืม
อันนี้ไปเป่านี่ใช้
เป่าแนะนำบ้านคนบ้านเหนือจักชื่อหยังเราก็ลืมชื่อเพิ่นละเป่านำเพิ่นก็ไข้ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ดอกจ้ะ
นะ
แต่ก่อนที่ย่างได้อิหยังได
เออ
ย่างก็บ่ได้เด้จ้ะ
เออ
ก็เลยมายันว่ามาถูกหวานถูกยาประเทศเจ้าของแม่จ้ะ
อืม เออ เอาซักหยุดซักยาไปนำ
อืม เห็นแล้วอันบ่าวกล้าพี่น้องบ่าวกล้านี่เพิ่นก็ โอ้ยแต่ก่อนแม่น้องดาเห็นนี่เพิ่นย่างบ่ได้เลยเนาะ
อืม
ย่างบ่ได้พี่น้องย่างบ่ได้ไปบ่เป็น
มีแต่โจมมาแล้วเออ
จมลุกจมนั่ง
เออ
บัดนี้พ่อแม่ก็หาเงินบ่ทันเนาะคำว่าไปหาหมอพี่น้องก็ใช้แต่เงิน
โอ้ย ก็เงินแล้วนี่เอา
อืม
ลงห้องหมอนี่ ไล่แล้วเบิด20,000 ได้
อืมค่ารถค่าลาก็บ่มีอีก
ทั้งค่ารถทั้งกินค่าเพียงค่าเพียง
แม่น ค่ารถก็จ้างพี่น้องค่ารถไปก็จ้างมาก็จ้าง
อ้าว ไปกระจ้างมากระจ้าง
ไปโรงพยาบาลก็เสียเงินเพราะว่าบ้านแม่น้องอดานี่บ่มีบัตรทองบ่มีบัตรอิหยังสักอย่างพี่น้อง
เออมันบ่มีไง
เจ็บป่วยใช้เงินอย่างเดียว